เฟอร์นิเจอร์
สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ถึงบ้านแพงแล้วนะครับ ขอบคุณของขวัญวันเกิดล่วงหน้านะครับ จากคุณแม่นะครับ จากทีมแม่ฮักเพิ่นนะครับ เพิ่น ให้ไปซื้อที่นอนแล้วก็เตียงนอนนะครับ เอามาแล้วนะครับ มาส่งแล้วนะครับ ตู้เย็นนี่ก็ของคุณแม่เพิ่นนะครับ ซื้อมาให้นะครับ ก็ สร้างเพิ่นมาประกอบให้นะครับ ไปเบิ่งช่วงบ่าย 3 โมง เฟอร์นิเจอร์ร้านนี้หยังก่อนฮะ
อุเทียนเฟอร์นิเจอร์ครับ
อุเทียนเฟอร์นิเจอร์เนาะนะครับอยู่บ้านอีหยังเกาะเลยบ้านแพงไปนี่
ครับผม บ้านหนองบอน
บ้านหนองบอนนะครับ ไปสั่งมานะครับ พี่น้อง ขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณคุณแม่
ร้านเพิ่งเปิดใหม่
ร้านเปิดใหม่แม่นบ่
ครับผม
จำพ่อขี้ดินยังอันขี้ดินถมที่ยังแดงๆอยู่ <laughs> สูงกว่าหมู่บ่ต้องย้านน้ำท่วมนะครับ
ครับ โอ้ถมเบิดเฉพาะถมดินก็เบิดหลายแล้ว
<laughs> นะครับ ที่นอน5 ฟุตนะครับ ที่นอนพร้อมเตียงนอนนะครับ อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน นะครับ สร้างเพิ่นมาประกอบให้ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังต่อสายไฟใส่หัวเตียงนะครับ
โอ้ผ่านสวยงาม
ไฟหัวเตียงครับพี่น้อง เรามีไฟหัวเตียงด้วยนะครับ โอเคครับผม เอากองไว้น้ำมันนั่นละที่เมียนเนาะ
โอเค เอาไอ้ แผ่นมา
อ๋อมีกระดานพร้อม
ครับผมสั่ง
เตียงเขาที่ก่อน
เอาต้นหัว
ต้องติดเป็นได้เลยดอก เดี๋ยวมันเพิ่นก็สิดึงไปกลางห้องพุ่นล่ะ
เดี๋ยว
เจ็บขาอยู่เด้อ เป็นแห้งเลย
เดี๋ยวไม่ อืม นั่นละอืม นั่นละสวยงาม
เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ
ที่นอนบาทนี่
อันนี้คือเตียง
ครับผม นั่งลง
ข้างหูขึ้นทางวะ โอ้สวยงาม
เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ
เรียบร้อยครับ
เอาเดี๋ยวผมโอนจ่าย
ไปครับ
ครับผมเอาเบอร์บัญชีให้ผม ครับ อ่ะสร้างน้ำเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาอันนี้ให้
ขอบคุณครับ
แป๊บหนึ่ง เอาน้ำอันนี้ให้เพื่อนก่อนพี่น้อง อ่ะ ว่าสิเอาเอ็มร้อยให้มันคำแล้วก็สิบ่กิน <laughs> นี่บ่แม่นเอ็มร้อยเป็นวิตามินซีขอบคุณครับ
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายครับ
เดี๋ยวเอาอันนี้ครับ ยังหกอยู่พี่น้องนะครับ ร้านนี้ยังก่อน
อูเทียนเฟอร์นิเจอร์ครับ
อุเทียนเฟอร์นิเจอร์นะครับ
เทียน
อ่ะค่าอัน นี้ไว้ค่านอกเวลา
โอ้ ขอบคุณครับผม
<laughs> ครับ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 ผม
เดี๋ยว
เทคเบิ่งเงินเข้าไป นะครับ
อ๋อ
เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับที่นอนนะครับก็เดี๋ยวเอาผ้าปูขึ้นนะครับเพราะว่าไอ้ที่เข็มปูนอนอยู่ทุกมื้อมันเป็นผ้าปูซื่อๆนะพี่น้องนะครับเดี๋ยวก็จะเอาขึ้นปูนี่ก็โอเคแล้วนะครับ ขอบคุณคุณแม่ครับนะครับขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับที่แม่ฮักของเฮา นะครับที่แม่ฮักเขมวัด นะครับที่แม่ฮักเขมกมลชัยนะครับบ้านฮักเขมกมลชัยบ้านฮักเขมวัดนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่มอบความฮักความแพงให้นะครับของขวัญวันเกิดล่วงหน้าคุณแม่เพิ่นว่านะครับขอบคุณหลายๆครับนะครับ อันนี้เป็น เสื้อนะครับ บ่ฮู้ว่าผู้ใดส่งมาให้นะครับฮอดแล้วเด้อนะครับฮอดแล้วฮอดแล้ว นะครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนะครับเสื้อพอดีแล้วสิได้ใส่ออกงานพอดีนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับเสื้อสูทที่ส่งมาให้นะครับ ก็ผมบ่ฮู้ว่า ผู้ใดส่งมาให้ครับนะครับส่งมาจาก สันติสุขอิหยังนี่ สันติสุขธงยศบ่นะครับ มาแต่นครพนมเนาะนะครับ ตำบลโพนทองนะครับอำเภอโพนทองอำเภอเรณูบัดนี้ นะครับขอบคุณหลายๆครับนะครับขอบคุณ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับได้แล้วเนาะเข้าแล้วเนาะยอดเข้าแล้วเนาะ
ครับผมเป็นหยังดอกเดี๋ยวเพิ่น
ครับ
เขาอยู่ดอก
<laughs> หรือสิถ่ายสลิปไปถ่ายสลิปไปเพิ่นบ่ซั่นถ่ายรูปไปบ่
บ่ยากดอกบ่ยาก
<laughs> อ่ะ
ไปก็ดีคือกัน
ครับเอาถ่ายไว้ก็ได้มาถ่ายรูปไว้ นะครับเรียบร้อยครับนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเจียวผ้าปูที่นอนขึ้นนะครับ คืองามแท้ล่ะขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณเสืองามๆนะครับ ขอบคุณเสืองามๆครับนะครับ ส่งมาจากนครพนมคุณแม่ ไดโนส่งมาให้เนาะนะครับ นะครับขอบคุณความฮักความแพงนะครับจากแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกหม่องทุกบ่อนนั่นล่ะนะครับ นะครับก็ขอบคุณ หลายๆก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับความฮักความแพงนะครับความเป็นห่วงเป็นใยจากทุกหม่องทุกบ่อนก็แล้วกันก็มาฮอดบ้านแพงค่ำๆเนาะพี่น้องนะครับฮอดช่วง3โมง4โมงมื้อนี้นะครับก็พอดีไปเบิ่งที่นอนนะครับไปเบิ่งที่นอน แล้วก็สร้างเพิ่นพึ่งมาเฮ็ดให้มาประกอบให้นะครับ ก็ จักสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้องก็มีแต่คำว่าขอบคุณเท่านั้นล่ะ <laughs> เนาะมีแต่ขอบคุณนะครับ หนวดเข้าก็บ่ได้โกนพี่น้องนะครับบ่ได้เข้าบ้านเจ้าของแหม <laughs> นอนอยู่ทางนอกนะครับบ่ได้เข้าบ้านเข้าเมืองนำเพิ่น นะครับแล้วก็เพราะว่าเช่ารีสอร์ทนอนอยู่เลิงนกทา บ่ได้ไปบ้านนำเพิ่น นะครับเพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นมีปัญหาเนาะนะครับ ก็เลย รอเบิ่งว่า จั่งใดก็เลยว่าบอสว่ากะ มาบ้านแพงเลยนะครับเพราะว่า รอจากบอสว่ากะมาเลยมาเลยเพราะว่าเราบ่ได้เข้าไปในบ้านนะครับก็เลยมาบ้านแพงเลยนะครับ ก็ขอบคุณความฮักความแพงนั่นแหละครับพี่น้องนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับได้อยู่ได้กินก็ นำแม่ๆพี่ๆน้องๆเฮานี่แหละนะครับที่สนับสนุนนะครับ ส่งแนวอยากแนวกินให้กินเนาะนะครับ เห็นบ่มีอีหยังเพิ่นก็ ซื้อให้ส่งให้นะครับอันนี้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆนะครับก็ได้อยู่ได้กินกูมื้อนี้ก็ย้อนแม่ๆพี่ๆน้องๆเฮานี่ล่ะนะครับย้อน ได้มาอยู่สาวน้อยให้พ่อให้แม่ พี่ๆน้องๆนะครับได้เห็นได้รู้จักนะครับได้สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจคอยเบิ่งคอยแยงนะครับได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับเฮ็ดให้พ่อให้แม่มีความสุขหลายๆก็ ย้อนว่าความฮักความแพงนะครับความเมตตาความสงสารจากแม่ๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆหม่องทุกๆบ่อนนะครับนี่ล่ะนะครับที่เบิ่งแยงดูแลห่วงใยมาตลอดนะครับเห็นทักทายเข้ามาอันเมื่อวานบ่ได้เปิดเน็ตบ่ได้อันเล่นโทรศัพท์พี่น้องบางเทื่อก็อยู่ในอารมณ์แบบอยากอยู่เงียบๆก็มีเนาะพี่น้อง <laughs> อยากอยู่เงียบๆนิ่งๆผู้เดียวก็มีนะครับบางคือก็เลยบ่ได้เบิ่งเน็ตบ่ได้เปิดเน็ตอีหยังนะครับกราบขอโทษขออภัยพร้อมนะครับถ้าบ่ได้ตอบบ่ได้เว้าแชตเว้าอีหยังไปนะครับกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับบางเทื่อถ้าเฮาใส่ความคิดอีหยังหลายๆจังซี่เฮาก็อยากอยู่ผู้เดียวเนาะ <laughs> บางเทื่อก็คิดอีหยังบ่ออกเทื่อพี่น้องถามมันก็ตอบอีหยังบ่ได้ก็เลยบ่อยากอันนี้ นะครับก็ ขอบคุณความห่วงใยนะครับแต่ว่าก็เงียบไปก็ขอโทษนำพี่น้องนะครับก็ขอโทษพี่น้องพร้อม นะครับ ก็เดี๋ยวก็สิจัดบ่อนอยู่บ่อนนอนโอ้ก็สินอนหลับดีคักมื้อนี้นะ <laughs> นะครับ มันมีเป็น ที่นอนยางพาราเป็นที่นอนสปริงนั่นแหละแต่ว่า แล้วก็ที่นอนธรรมดานะครับยางพารามันก็แพงสปริงมันก็แพงนะครับก็เลยเอาแบบธรรมดาเฮานี่แหละนะครับ ก็บ่ให้แม่เพิ่นเปลืองนำนะครับก็ให้เพิ่นประหยัดซอยเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> คันว่าบ่เอาเพิ่นก็สิน้อยใจนะครับก็เลยได้ เอานะครับบอกไปเพิ่นสิเครียดอีกเด้อล่ะอย่าสิว่าลูกอันบังคับลูกบ่ว่ามันบ่แม่นนะครับอันนี้คือเว้ากว้างๆรวมๆเนาะแม่เนาะนะครับหมายความว่ารวมๆภาพรวมๆมันเนาะนะครับ ก็คือประหยัดซอยคุณแม่พร้อม <laughs> นะครับเอ้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องนะครับก็หังกำฮอดบ้านแพงนะครับมื้อนี้คือสิบ่ทันได้ไปแมวล่าดอกคันไปก็คงสิไปมื้ออื่นมื้อนี้วันที่เท่าใดบุ วันที่8วันที่8นะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีแมวล่าบ่นะครับน่าสิมีแหละมื้อนี้นะครับแต่ว่าบ่ทันได้ไป นะครับเดี๋ยวขอ เก็บห้องจัดห้องก่อนนะครับซื้อราวตากผ้าซื้อโต๊ะวางอันนี้มาเพราะว่าคงสิได้อยู่บ้านแพงโดนเติบอยู่ <laughs> นะครับ ขอบคุณความรักความแพงจากทุกหม่องทุกบอนกันแล้วกันครับนะครับขอบคุณ ความห่วงใยนะครับจากทุกหม่องทุกบอน ก็ สิว่าจั่งใดล่ะ <laughs> ก็มีแต่ขอบคุณเท่านั้นล่ะนะครับ จักสิว่าจั่งใดก็มีแต่ขอบคุณ มันก็ได้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะนะครับก็มีแต่คำว่าขอบคุณกับ ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยนะครับ ไปฮอดพี่ฮอดน้องเท่านั้นล่ะนะครับ ก็เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านทุกๆคนครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อร่ำรวยร่ำรวย ตลอดปีและตลอดไปครับ นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ